คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe ใน ค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ มาอัปเดต งาน ในวันนี้ที่ รัฐสภานะครับ มีการประชุม คณะอนุกรรมาธิการ ศึกษาแนวทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ก็เป็นการประชุมครั้งที่สิบกว่าแล้ว เข้าสู่โค้งท้ายๆ ของคณะทำงานชุดนี้นะครับ ประเด็น ความเหลื่อมล้ำในระบบบริการสุขภาพก็ฮอตขึ้นมา ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการเปิดประเด็น ของสสไอซ์นะครับ สสรักชนกศรีนอก แล้วก็ทีม ประกันสังคมก้าวหน้า เปิด ประเด็น ความเหลื่อมล้ำสิทธิ ในการรับบริการทางการแพทย์นะครับ ระหว่างสปสช.กับ สำนักงานประกันสังคม ที่แตกต่างกันโดยเฉพาะประเด็นทันตกรรม สุขภาพช่องปากที่ ดูเหมือน สิทธิประโยชน์ของสปสช.ก็จะดูดีกว่า ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ อันที่จริงมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันแต่ว่า แค่ดู ปกชุดสิทธิประโยชน์ก็เห็นว่ามัน ต่างกันอยู่เยอะเหมือนกัน ดูแล้วก็ดูว่าประกันสังคมก็จะมีสิทธิด้อยกว่า ทางทางที่จ่ายสมทบด้วยนะครับ จริงๆแล้วสิทธิประโยชน์ในการรับบริการสาธารณสุขยังมีอีก หลายรายการก็ต้องทยอยเปรียบเทียบกันแต่ว่าประเด็นนี้ ชัดเจนมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่คณะอนุ นะพัฒนาระบบสุขภาพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนี้ก็ศึกษาอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ประชุมกันถึง แนวทางในการ ลดความเหลื่อมล้ำแล้วนะครับว่า มันจะมีกลไกอะไรบ้าง ระยะสั้นระยะยาวนะครับที่ หน่วยงาน ของรัฐที่มีอยู่นะจะพอแก้ไขได้จาก ระบบกฎหมายที่มีอยู่ไม่ต้องไปแก้อะไรใหม่ แล้วก็แนวทางระยะยาวที่อาจจะต้อง ปรับแก้กฎหมายระดับพระราชบัญญัตินะครับ วันนี้ก็คุยกันเรื่องนี้ ระยะสั้นก็มีอยู่ห้าประการนะครับที่จะ แก้ไข ครับ ประการแรกนี้ก็คือ อการพยายามทำให้การ กำหนดสิทธิประโยชน์ ในหลักประกันสุขภาพสามหลักสามระบบใหญ่เนี้ยนะครับมันมี สิ่งที่เรียกว่าชุดสิทธิประโยชน์พื้นฐานนะครับ Basic Health Package ที่เป็นพื้นฐานนะฮะตกลงร่วมกันในทุกๆกองทุน ว่าพื้นฐานของ บริการสุขภาพ มันควรจะเป็นอะไรครับ ที่ผ่านมาเราอนุมานเอาว่า บริการขั้นพื้นฐาน ก็คือสิทธิสปสชนะครับที่จะให้บริการ ประชาชนประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ผู้มีสิทธิ์ มีบัตรประชาชนแล้วก็ คน ข้ามชาตินะครับที่ซื้อบริการอยู่ก็สามารถที่จะเข้าถึง ชุดสิทธิประโยชน์ ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สปสช.บอกว่าคนไทย คนที่มีสิทธิ์เนี่ยจะมีสิทธิประโยชน์เนี่ย เป็นคนละอันกับ สิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานนะครับเพราะว่าบางอย่างสปสช.ก็อาจจะให้สิ่งที่เป็นพรีเมียมขึ้นมาด้วยซ้ำ นะฮะ ส่วนสิ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์พื้นฐานเนี่ยมันต้องผ่านการตกลงร่วมกัน ของกองทุนอื่นๆด้วยนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่ได้มีการตกลงแบบนี้ แล้วก็ อนุมานเอาว่าเออสปสช.น่าจะ ให้บริการสิทธิประโยชน์พื้นฐาน ถ้าจะทำสิ่งนี้ต้องตกลงกันก่อนนะครับ นะ แล้วก็ในเรื่องการทำ จุดสิทธิประโยชน์พื้นฐานเนี่ยครับ อันนี้ก็มีกฎหมายที่ ให้อำนาจไว้อยู่แล้วนะครับก็คือพรบสุขภาพ พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มาตราห้านะครับ ก็ ให้ประโยชน์ให้ให้ให้อำนาจคณะกรรมการ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนดชุดสิทธิประโยชน์สำหรับประชากรประชาชน ไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผ่านมา มันมีสิ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการประสาน ระหว่างสามกองทุนนะครับ ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะว่าอะไรเป็น ชุดสิทธิประโยชน์พื้นฐานที่อีกสองกองทุนและกองทุนหนึ่งที่เหลือ จะต้องอ้างอิงตามนี้นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอข้อที่หนึ่งนะจะทำแบบนี้ก็คงจะต้องทำ โครงสร้างแล้วก็ การตกลงร่วมกันนะครับมีการควบคุมกำกับว่าจะต้องมีชุดสิทธิประโยชน์พื้นฐานเกิดขึ้นมานะแล้วทุกคนใช้ ไม้บรรทัดอันเนี้ยอันเดียวกันนะครับที่จะจัดบริการสุขภาพ ต่อไป ส่วน ชุดสิทธิประโยชน์อื่นๆที่เกินพื้นฐานเนี่ยก็ให้ เป็น อะไรล่ะสวัสดิการนะครับหรือว่าเป็นบริการพรีเมียมเป็นสิทธิประโยชน์พรีเมียมของแต่ละกองทุน ก็กำหนดกันไปนะที่ผ่านมามันยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับกองทุนใครกองทุนมันก็กำหนด กันเอาเองแล้วก็อาจจะมีอ้างอิง นะสิทธิประโยชน์ ของกองทุนอื่นๆบ้างนะครับหรือไม่อ้างอิงบ้างก็ไม่เป็นไร นะฮะนี่ข้อหนึ่งนะ ข้อสองที่เป็นแนวทางนะครับก็คือ การทำหน่วยงานกลางเพื่อประสานงานข้อมูล แล้วก็ดูแลข้อมูลสุขภาพนะครับ หน่วยงานกลางนี้ก็อาจจะมีอยู่นะอาจจะใช้สปสช.ก็ได้นะครับที่เป็น คนที่อาจจะเรียกว่ามีข้อมูลสุขภาพกลางหรืออาจจะเป็นหน่วยงานต่างหากอาจจะอยู่ที่ ดี อี กระทรวงพัฒนา กระทรวงดิจิทัลเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นหน่วยงานใหม่ ถ้าโดยการทำงานระยะสั้นก็ให้มีหน่วยงานสักหน่วยหนึ่งทำหน้าที่รวบรวมข้อมูล นะฮะ อันนี้ก็ต้องอาศัยกระทรวงสาธารณสุขแล้วไหมนะครับที่มี กองยุทธศาสตร์และแผนงานอยู่นะครับหรือว่าหน่วยงาน บางอย่างที่ทำ ข้อมูลสุขภาพอยู่นะครับ สิ่งที่สำคัญยังไง ข้อมูลสุขภาพนี้ก็จะช่วยให้เราได้มอนิเตอร์นะครับ สิ่งที่เป็นความเหลื่อมล้ำ สิ่งที่เป็นคุณภาพการบริการที่มันแตกต่างกันอยู่ เราก็จะได้เห็นว่าสิทธิประโยชน์ชุดไหนความเจ็บป่วยในรายการโรคไหนที่มันยังเหลื่อมล้ำกับอีกกองทุนที่เหลือ ก็จะได้ปรับนะอย่างมีกลยุทธ์อย่างมียุทธศาสตร์ว่า จะปรับที่โรคไหนล่ะนะครับที่มันจะลดความเหลื่อมล้ำได้ ถ้าอยากจะให้ลดได้เร็ว เราโฟกัสที่ความเจ็บป่วยที่มันมีความเหลื่อมล้ำกันสูงก่อนนะครับ เราก็อาจจะคิดคำนวณดัชนีความเหลื่อมล้ำในระบบบริการสุขภาพ เราตั้งเป้านะฮะว่า ภายในหกเดือนหนึ่งปีสามปีเราจะลดจาก คะแนนเท่าไหร่ไปสู่คะแนนเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะ ช่วยให้เราทำตัวเลขแบบนี้ได้ ซึ่งที่ผ่านมาเรายังทำไม่ได้แบบนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับก็จะเป็นประเด็นเรื่อง การทำ clearing house นะ clearing house นี่ก็คือ หลังบ้านที่ทำการเคลียร์การเงินนะครับ ถ้าเราทำให้ flow การจ่ายเงิน มันไหล เชื่อมถึงกันแล้วก็ประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะช่วยให้ นะประสิทธิภาพการบริหารจัดการกองทุนนะครับแล้วก็ ตัวเลขข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนเนี่ยเกี่ยวกับบริการสุขภาพมัน ง่ายขึ้นครับแล้วก็ควบคุม ดูแลกำกับ ระบบการบริการได้ดีขึ้นนะครับ ข้อที่สี่นะฮะก็จะเป็นเรื่องการจัดบริการ สุขภาพปฐมภูมิที่เข้าถึงง่าย เพราะเชื่อว่าบริการสุขภาพปฐมภูมิเนี่ยครับตอนนี้มันมีศักยภาพที่จะเป็น ระดับการบริการที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้รพสตนี้ก็สามารถที่จะ ให้การบริการเบื้องต้นได้อยู่แล้ว โดยใช้กองทุนสปสช.จ่ายเป็นหลักนะครับ ประชากรทุกสิทธิ์เนี่ยก็สามารถใช้บริการที่นี่ได้ ปัญหาก็คือ กองทุนอีกสองกองทุนนะครับ ก็คือสปสช.กับข้าราชการเนี่ยยังไม่ค่อยโปรโมทให้ ผู้มีสิทธิ์เนี่ยได้ใช้บริการที่รพสต.หรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขได้นะครับ ถ้า รอนะฮะเชิญชวนนะประชาชนเข้ามาใช้บริการที่ หน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิ แล้วก็ส่งต่อกันในเครือข่าย สุขภาพปฐมภูมินะครับ ก็จะช่วยให้ ประชากรทุกๆคน มีทางเข้านะฮะที่เป็น ระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ ดูแลโรคเจ็บป่วยที่เล็กน้อย สามารถที่จะสร้างเสริมป้องกันสุขภาพได้ ไม่ปล่อยให้เราป่วยหนักร้ายแรงซะก่อนนะครับ ถ้ามีการดูแลติดตาม เช่นรับยา เบาหวานความดันใกล้บ้านนะครับ ไอ้สิ่งนี้แหละก็จะเป็นเครื่องมือให้เรา ดูแลบุคคลดูแลประชากรได้ทุกสิทธิ์นะครับ แล้วก็ ช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้มากขึ้น เพราะว่าทุกๆคนเข้ามาใช้บริการที่ หน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิ ใช้ที่รพสต.หรือคลินิกชุมชนอบอุ่น หรือศูนย์บริการสาธารณสุขได้ใกล้บ้านใกล้ใจนะครับ แล้วก็ข้อมูลมันก็จะเชื่อมมานะในระบบ ข้อมูลหลัก อันนี้ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ นี้ระยะสั้นเนาะส่วนระยะยาวก็ คงจะต้อง ดูนะครับว่าการ แก้ปัญหา เหล่านี้มันมีจุดที่จะต้องแก้กฎหมายอะไรให้เพิ่มอำนาจลดอำนาจนะครับ หรือว่าทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็อยู่แถวๆสี่ข้อนี้นะครับ ส่วนข้อที่ห้าในการแก้ไข ลด ระบบบริการเพื่อลดความเหลื่อมล้ำก็คือการ สร้างเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ ที่สนใจประเด็นความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพ อาจจะเป็นกลุ่ม นะ Self Help Group กลุ่มที่กำลังเจ็บป่วยอยู่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว คนที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยเขาก็มาจากหลากหลายกองทุนหลากหลายสิทธิ์นะครับ แต่เขาได้จับกลุ่มคุยกันว่า แต่ละสิทธิ์มีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วก็สะท้อนเสียง ขึ้นมานะที่ คณะกรรมการบริหารกองทุนนะกรรมการบริหารกองทุนก็จะได้รับรู้นะครับข้อร้องเรียนข้อเสนอแนะปรับปรุง ได้มากขึ้นครับ การส่งเสริมความเข้มแข็งของการมีส่วนร่วมประชาชนเนี่ยทำได้หลายแบบ เช่น การจัดสรรงบประมาณให้กลุ่ม Self Help Group เขามีกิจกรรม ร่วมกันนะครับ การสนับสนุนทุนวิจัยนะครับสำหรับประเด็นนักวิจัยที่สนใจเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับ การอะไรนะ เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสในแต่ละกองทุนนะที่จะทำให้ สื่อมวลชน หรือภาคประชาสังคมเนี่ยมาร่วมกันเห็นตัวเลขแล้วก็ตรวจสอบนะจะได้ มีคนมาช่วยสอดส่องประเด็นความเหลื่อมล้ำระบบสุขภาพก็จะได้ตอบสนอง นะกับเสียงเรียกร้อง จากประชาชนที่มาช่วยตรวจสอบได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็เชื่อว่า ถ้าคนในกองทุนนะฮะ มันมีบางกองทุนนะ เช่นกองทุนประกันสังคมแต่ว่าพนักงานเนี่ยครับ หรือว่าผู้บริหารเนี่ยดันไปใช้สิทธิข้าราชการเขาก็อาจจะไม่กระตือรือร้นมากนักที่จะ ปรับปรุง การบริการเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เห็นว่ามันทุกข์ร้อนมันยากลำบากเพียงใด แต่ว่าถ้าเปิดให้ ประชาชนได้มาสอดส่องนะได้มาจับตาได้มาตรวจสอบ เสียง การมีส่วนร่วมเหล่านี้ครับก็จะเป็น feedback ที่กลับมาให้กองทุนต้องตอบสนองนะเพื่อลดความ เหลื่อมล้ำในการ เข้าถึงบริการต่างกองทุนได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกลไกห้าอย่าง ที่กรรมการ อนุกรรมาธิการแล้วก็ที่ปรึกษาคุยกัน ในนี้นะครับ ท่านผู้ฟังเห็นว่ามันมีวิธีการอะไรอีกในการ พัฒนาระบบสุขภาพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ก็คอมเมนต์ ให้ความเห็นข้อเสนอแนะมาได้นะฮะทางรายการ Sit and Observe ครับ เรามาติดตามเรื่องนี้กันต่อนะอาจจะมีประชุมอีกสักนัดถึงสองนัดเพื่อที่จะขมวด wrap up นะผล สรุปแล้วก็ข้อเสนอแนะ ของ ทีมงานอนุกรรมการอนุกรรมาธิการ ศึกษาแนวทาง พัฒนาระบบสุขภาพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำครับ พบกันใหม่ episode หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ